สวัสดีค่ะแจ๋วแหววออนไลน์นะคะ วันนี้มาตามสัญญานะคะ ว่าทำยังไงจะทำคลิปที่มีฟิลเตอร์สวยๆได้แบบนี้นะคะ ก็คือทำคลิปจาก TikTok นะคะ แต่ว่าจะมีแอปโหลดลายน้ำโหลดคลิปที่ไม่มีลายน้ำนะทุกคน เป็นการโหลดคลิปจาก TikTok ออกมา แต่ว่าไม่มีลายน้ำ TikTok ติดออกมาด้วยนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ เป็นแอปนี้เลยนะคะ ไปหาโหลดกันมาได้เลยนะ พอโหลดเสร็จแล้วเข้าไปใน TikTok ของเราค่ะ เสร็จแล้วไปคลิปที่เราต้องการจะบันทึกนะคะ กดเข้าไปเลยค่ะ พอเราเลือกคลิปได้แล้วกดเข้าไปในคลิปนะคะ จะมีไข่ปลาสามจุดอยู่ด้านล่างขวามือนะคะ เสร็จแล้วกดคัดลอกลิงก์ค่ะ คัดลอกลิงก์เสร็จไปที่แอปที่เราโหลดมานะคะ กดอนุญาตให้วางแล้วก็วางลิงก์ลงไปได้เลยค่ะ กดปุ่มสีแดงค่ะ กดดาวน์โหลด เสร็จแล้วดูโฆษณาให้จบนะคะ พอเราดูโฆษณาจบจะมีปุ่มกากบาทโชว์ขึ้นนะคะ มุมบนขวามือนะ หมุนหมุนแป๊บหนึ่งนะคะ พอขึ้นแบบนี้ก็คือเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่เลยเราก็จะได้ฟิลเตอร์สวยๆ วิดีโอสวยๆ แบบนี้ไปลงในคลิป reels แล้วนะคะ